ป้านองเมื่อวานไปไหนมาเนี่ยรู้ไหมว่าพวกหนูไม่มีข้าวกินเลย
ไปส่งหลานเข้าโรงเรียนน่ะไอ้ตัวเล็กมันงอแงร้องไห้ทั้งวันเลย
น่าเอ็นดูเนาะแล้วแบบนี้ต้องรีบปิดร้านเลยไหมอะป้า
ไม่หรอกเดี๋ยวแม่มันก็ไปรับเองแหละเออแล้ววันนี้จะกินอะไรกันล่ะ
ของหนูเอาแบบเดิมนะ
ส่วนของฉันกับแป้งอะเอาเป็นคะน้าหมูกรอบแล้วก็หมูผัดไข่ด้วยนะป้า
พิเศษไข่ดาวด้วยนะคะ
โอเคจ้ะนั่งรอก่อนนะ
เอ่อป้าครับ ผมเอาข้าวผัดสี่กล่องกลับบ้านนะ
ได้จ้ะพ่อหนุ่มเออนิเวียป้าขอทำให้เขาก่อนนะไม่นานหรอกแป๊บนึง
อ้าว เป็นแบบนี้อีกแล้ว ใครมาก่อนมาหลังอะไม่สนหรอกแค่เขาสั่งพิเศษกว่าเยอะกว่าก็ทำให้เขาก่อนตลอด
เห็นว่าเป็นลูกค้าประจำสินะเลยกล้าทำอ่ะ
ก็คงงั้นแหละคิดว่าเป็นลูกค้าประจำมันน่าจะคุยง่ายแต่ไม่ใช่กับฉันแน่นอนวันหลังนะฉันจะไม่มากินแล้ว
แกก็ใจเย็นๆก่อนสินิวเยียแถวนี้ก็มีแค่ร้านป้าเขาร้านเดียวนะถ้าแกไม่กินร้านป้าจะไปกินร้านไหน หมูกรอบฉันจะได้กินแล้วเว้ย
ป้าครับกระทะนี้ผัดอะไรหรอผมเอาด้วยสิสามกล่องครับกลับบ้าน
อ๋อได้เลยจ้า
อะไรวะ ทำไมได้ก่อนฉันอ่ะ
ได้แล้วจ้ากะเพราหมูกรอบของบางนา
ขอบคุณค่ะ ผัดรวมกับคนอื่นได้น้อยกว่าเดิมอีกแถมรสชาติก็จืดลง
เออนี่เราไว้ไปกินข้าวร้านบ้านหน่องก่อนเข้าหอเลยไหมจะได้ทำงานต่อยาวๆเลย
ไม่เอาอ่ะฉันไม่อยากรอนาน อืมชอบรัดคิวให้คนอื่นด้วย
เอาแบบนี้ไหมถ้าไม่อยากรอนานอ่ะก็โทรสั่งให้ป้าหน่องอ่ะเอามาส่งเราที่หอ
ก็ดีนะจะได้ไม่ต้องรอนาน
ค่ะป้านอง สามกล่องนะคะ ค่ะหอพักห้าโมงเย็นค่ะ ค่ะ
เรียบร้อยใช่ปะ ฉันจะได้ดูซีรีส์ต่อ
อืมแป้งเปิดเลย
โอเค
นิวเยียนี่เราดูซีรีส์จบไปสองตอนแล้วนะข้าวยังไม่มาอีกเหรอ
นั่นดิรอนานแล้วนะ
ฉันหิวแล้วเนี่ย
ดูเยียโทรตามสิ
อืม ไม่รับหรอกแก
อ๋ออะไรเนี่ย
คิวต่อไปรอก่อนนะลูก
อืมคนเยอะอ่ะ จะได้ยังอ่ะ
ลองเข้าไปดูก่อนไหมล่ะ เราสั่งไว้ตั้งนานแล้ว น่าจะได้แล้วละมั้ง ป้าหน่องคะ ข้าวที่โทรสั่งไว้ได้หรือยังคะ
ยังเลยจ้ะป้าเร่งทำให้พนักงานออฟฟิศก่อน
อ๋อทำไมทำแบบนี้อ่ะป้า
ก็พวกเขาเวลาพักน้อยไงเดี๋ยวก็ต้องไปทำงานแล้วพวกหนูก็รอก่อนสิ
ฮะถึงฉันไม่ใช่พนักงานออฟฟิศฉันก็หิวเป็นนะคะป้า
ใจเย็นนิวเยีย
แล้วนี่ป้าจะทำเลยใช่ไหมพวกฉันอาจจะได้ยืนรอ
เอองั้นรอแป๊บนึงนะ
ป้าครับ ผมเอาแบบที่ผัดอยู่สองกล่องนะครับ
ได้จ้ะ
ป้าทำแบบนี้ได้ยังไงอะทำไมป้าไม่ดูก่อนนะว่าใครมาก่อนมาหลัง
อีกแล้วนะป้าทางที่ผู้ฉันยืนรอหัวโดกกันอยู่ตรงเนี้ย
ก็เดี๋ยวจะทำแล้วเนี่ย
ฉันไม่เอาละป้าไม่ต้องทำแล้ว
อ้าวเฮ้ยสั่งแล้วไม่เอาทีหลังไม่ต้องมากินแล้วนะ
เออฉันไม่มากินก็ได้ไม่ง้อหรอก
อืม คนแบบนี้ไม่มีน้ำใจเลยนะแหมรอนิดรอหน่อยก็ไม่ได้
ลองดูหน่อยแล้วกัน
สวัสดีครับอยากกินอะไรเนี่ยบอกผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดให้เข้าไปนั่งรอก่อนได้เลย ได้แล้วครับ อาหารอร่อยไหมอร่อยบอกได้เลยนะครับพอดีว่าผมเพิ่งเปิดร้านได้ไม่นาน
ค่ะ อร่อยเลยนะคะเปิดร้านทุกวันหรือเปล่าคะ
ร้านผมเปิดทุกวันครับ
ดีเลยค่ะงั้นหนูขอเป็นลูกค้าประจำเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ อ้าวเลิกเรียนไวนะวันนี้
ใช่ค่ะพอดีว่าวันนี้อาจารย์ยกคลาสวันนี้หนูเอาหมูกระเทียมนะคะ
ได้ครับไปนั่งรอได้เลยนะ
พี่คะกะเพราหมูสับห้ากล่องค่ะ
ได้ครับไปนั่งรอในร้านก่อนนะ
เอออันนี้รัดคิวให้ได้ไหมคะพอดีสั่งเยอะแล้วก็รีบด้วยอะค่ะ
ไม่ได้หรอกครับ
งั้นฉันไม่เอาแล้วค่ะ
พ่อค้าคะ ไม่เสียดายออเดอร์หรอ
ก็เสียดายครับ ผมเองก็อยากขายเหมือนกัน แต่ถ้าจะมาแซงคิวแบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่อง ก็เราเป็นลูกค้าประจำพี่นี่ ถ้าจะให้พี่พึ่งลูกค้าขาจรนะ พี่กลัวขายได้รอบเดียวอ่ะแล้วจะเสียลูกค้าประจำอย่างเราไป
พ่อค้านี่ความคิดเลิศมากเลยค่ะ คิดไม่ผิดจริงๆเลยที่มากินร้านนี้ เดี๋ยวต่อไปนะ หนูจะชวนเพื่อนมากินด้วย
อะไรเนี่ย จะพาเพื่อนมาถล่มร้านผมหรือไง
ทำไวๆนะหนูหิวแล้ว
ได้ครับ
ร้านนี้ก็ได้ ป้าคะ หนูเอากะเพราหมูสับห้ากล่องค่ะ
ได้เลยจ้าเดี๋ยวรีบทำให้เลยนะ
น่าเบื่อป้าหน่องทำแบบนี้อยู่เรื่อยเลย
เอ้าแป้ง นิวเยียร์มาส่งพิกัดร้านข้าวที่เปิดใหม่ในซอยมาให้เราดูนี่
งั้นไปกินกันไหมอ่ะ ฉันหิวอ่ะไม่อยากรอแล้ว
อืม ป้าคะ
ฮะ
โต๊ะหนูอะ cancel เลยนะคะ
ทำไมล่ะ ป้ากำลังจะทำให้ต่อจากเขาเนี่ย
ไม่เอาแล้วค่ะ เดี๋ยวมีคนมาสั่งใหม่ ป้าก็รัดคิวให้เขาอยู่ดี
เฮ้ย
จริง ถ้าป้าไม่เกรงใจกันแบบนี้พวกหนูจะไม่มากินร้านป้าอีกแล้วนะ
ก็ไปสิ ไปกินร้านอื่นเลย ฉันไม่ง้อหรอก ลูกค้าร้านฉันน่ะเยอะ เฮ้ย เสียเวลา
นิวเยีย ร้านอยู่ใกล้แค่นี้เองอ่ะ
ใช่ เดินมาจากหอได้ชิวๆ แถมยังอร่อยและถูกด้วย
กะเพราหมูกรอบสองกล่องได้แล้วนะครับ แต่ของนิวเยียร์ทำต่อจากออเดอร์นี้นะ
ได้เลยค่ะ วันนี้หนูพาเพื่อนมาถล่มร้านพ่อค้าด้วยนะคะ
ได้ครับ แต่อย่าพังร้านผมก็พอนะแต่สองคนนี้เอาอะไรครับ
พวกหนูเอาซุกี้น้ำสองค่ะ
ไหนแกบอกว่าร้านเปิดใหม่ไง ทำไมคนเยอะจัง
อืม แต่พอดูแล้วเหมือนลูกค้าร้านป้าหน่องเลยนะ นี่มากินนี่กันหมดเลยอ่ะ
อืมก็จริงเนาะ
มันก็แหงแหละ เจอแม่ค้าชอบแซงคิวแบบนั้นอ่ะ ใครมันจะไปทนไหว มันต้องแบบร้านวิหารนี่ทำตามคิวไม่ให้ใครแซงเลยจ้ะ
ดี งั้นฉันก็จะเปลี่ยนมากินร้านนี้ ผูกดวงไว้เลย
ของนิวเยียร์ได้แล้วครับ
ขอบคุณนะคะ อ่ะ ลองชิมดู จะได้รู้ว่าถูกใจหรือไม่ถูกใจ
อืมอร่อยอ่ะ
เชื่อแล้วยัง ฉันบอกแล้ว รับประกันความอร่อย
อืมฉันคงต้องผูกตัวกับร้านนี้เหมือนกับบางนาแล้วแหละ
ลูกค้ามันหายไปไหนหมดวะทำไมไม่มีใครเข้าร้านเลย เฮ้ย ทั้งลูกค้าประจำลูกค้าขาจรมันก็หายหัวไปไหนกันหมด โอ้ย
เอ้า ร้านป้าหน่องไม่อยู่แล้วเหรอ
ไม่น่าล่ะเห็นพักหลังๆร้านก็เงียบไปเลย
ฉันได้ยินมาว่ามีคนโดนแบบพวกเราเยอะเลยนะ พอไปโวยอ่ะป้าแกก็ไม่ยอมปรับปรุง สุดท้ายเป็นไงล่ะ ไปต่อไม่ไหว ก็ต้องปิดร้านแบบนี้นี่แหละ